สวัสดีครับวันนี้มันทำผัดมาม่าครับนี่เราก็ใส่ต้นหอมผักชีครับวัตถุดิบครับ เส้นนะครับที่ลวกไปแล้วครับนี่ก็กุ้งหมักน้ำปลากับเกลือครับแล้วก็คะน้าครับลวกกับน้ำตาลเกลือครับ วัตถุดิบพร้อมครับ
เติมน้ำมันเลยครับ
ในเวลาประมาณ หนึ่งหนึ่งทุ่มครึ่งครับ หนึ่งทุ่มสามเอ็ดนะครับหรือว่าสิบเก้านาฬิกาสามเอ็ดนะ
ได้ไหมนะครับตอนนี้
ผมขอนั่งถ่ายดีกว่ากล้องมันได้อยู่เฉยๆนะครับโอ้ยใส่กระเทียมใส่กระเทียมใส่กระเทียมเก้าอี้ล้ม เซตฉากก่อนเดี๋ยวเซตฉากก่อนคนค่ะคนถ่ายยังไม่ได้เซตฉากกระเทียมไปเลยครับ
เติมลงไปแล้ว ก็จะใส่ ใส่นี้ลงไปนะครับ
เส้นนะเส้นกุ้งเส้นกุ้งผัดเส้นกุ้งผักคะน้า
แล้วไฟแรงนะครับผมจะยกมันนิดนึงนะครับ
ผัดนะครับ หนูเตาถ่านนะครับเพิ่งลวกเส้นนะครับ เบาแก๊สนะครับ
ผมก็จะเติมเครื่องปรุงไปนะครับเดี๋ยวเราก็ซอสนะครับลงไป เนี่ย
ห้องนู้นขายดีมากครับ ทุ่มสามสองมาถึงแล้วเอาเอาเมียเขามาครับ ผู้ชายยังไม่มาผู้ชายเขาขับรถคันนู้นมา นั่นก็สลับกันนะครับเขาขายอยู่หน้าเซเว่นครับ
พริกไทยนิดหน่อยนะ
พี่ไก่ครับเมื่อกี้ใส่อะไรครับเมื่อกี้ฮะ
พริกไทยครับ
พี่ไก่นะ
แล้วก็น้ำตาลทรายนะ
แล้วก่อนแล้วก่อนพี่ไก่อะ ไม่ได้ใส่นะ
ก็แค่นิดหน่อยเองนะครับ
ก็
ก็ผมจะเป็นเกลือลงไปหน่อยแล้วเกลือ เกลือนะครับแค่ปริมาณที่พอดี
ไม่ต้องเยอะครับเดี๋ยวกุ้งเอาเค็ม อยากหมักน้ำปลารับรองเค็มแน่ครับตอนนี้เราไม่ยังไม่ใส่ผักชีกับต้นหอมไป